ด้วยค่ะ
ในนามของท่านเป็นเจ้าของพื้นที่ในที่นี้นะครับ
นะครับมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการ ท่องเที่ยว เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับในครั้งนี้และยังคงความเป็นอัตลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การแต่งการจ๋าการหำการเฮียนการเวกการนาเราในตำบลบกก้างนะครับ เพื่อให้คงอยู่สืบไป
แต่มีความสุขที่สุดเลยนะครับถ้าเอ่ยชื่อเอ่ยไม่หมดนะครับทุกส่วนยอมรับว่าปีนี้
ของประชาชนอย่างทั่วถึงต่อไปค่ะ ดิฉัน ขอให้
เองนะนะครับนะครับเรียงเอาเองนะท่านประธานเดี๋ยวเวทีนี้พอเปิดเสร็จปุ๊บ
ท่านเจ้าภคินัย ณ เชียงใหม่
ภคินัย ณ เชียงใหม่ค่ะท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
คณะสื่อมวลชนอย่างยิ่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะเสร็จสิ้นกับการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ที่บวกค้างในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ครับเรียนเชิญท่านสจด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับ
เชิญท่านสจด้วยนะคะเชิญค่ะเชิญท่านค่ะ
ช่างภาพจัดสักนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตเป็นยืน ถ้าเป็นไปได้ขออนุญาตยืนซ้อนไหล่นิดหนึ่งนะครับเนื่องจากพื้นที่เวที
ดีๆในครั้งนี้ค่ะ
ครับเพื่อให้ภาพออกมางดงามที่สุดนะครับก็อาจจะต้อง
นะครับชุดต่อไปขอเชิญท่าน ท่านกำนันนะครับนำขบวนมาเลยครับท่านกำนันครับ
นะครับ
ใช่ค่ะการเปิดงานในครั้งนี้นะคะสำหรับมหกรรมการดูให้ดีเลย
แต่จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวรอดูรอชมกันนะครับแล้วก็เห็นว่านอกเหนือจากพิธีเปิดเนี่ยก็จะมีการมอบรางวัลด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราจะมีการครั้งที่สามนะคะ
นะครับ ครับ
คุณผู้เกียรติทุกท่านคะ
เรียกว่ากิจกรรมกันยาวต่อเนื่องได้ให้เกียรติขึ้นรับฟังคำกล่าวรายงานและจากนั้นก็จะมีผู้กล่าวรายงานทั้งส่วนของการ
เชิญนะคะท่านอุปนายกสมาคมการบินภาคเหนือค่ะดรมิ่งขวัญเปิดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับโดยท่านจะได้ให้เกียรติอีกท่านหนึ่งนะครับบนเวที
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ท่านวิภาวรรณวรพุทธิพงศ์ ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอสันกำแพงท่านวิภาวรรณวรพุทธิผู้การแข่งขันเครื่องบินบังคับวิทยุเป็นอีกกิจกรรมที่สำคัญของในการผลักดันให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางการบินทั่วไป การเตรียมความพร้อมในการยกระดับกิจกรรมแสดงอากาศยานที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตบินวิทยุบังคับด้วยไฟฟ้าและน้ำมันที่จะส่งเสริมให้เกิดเวทีเชิงอากาศยานเป็นงานแสดงโชว์เครื่องบิน เอส อาร์ ซี เครื่องบินวิทยุบังคับด้วยไฟฟ้าและน้ำมันนำมาแข่งขันมากกว่า ห้าสิบ ลำโดย
ท่านผู้บริหารภาครัฐ ภาคเอกชน เป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ค่ะได้เล่าให้ดิฉันฟัง ตั้งแต่เรามีโอกาสได้ เดินทางของอุตสาหกรรมการบินนะคะได้ฟัง แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาโดยดิฉันเองยังได้มีโอกาสได้เข้ามาและเยี่ยมที่ท่านที่ท่าน เนรมิตนะคะในสถานที่ของ หาชมได้ยากในเวทีของการแสดงความสามารถ ของ กลุ่มที่สำคัญ แล้วก็สามารถให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ของเรา
สอง หนึ่ง เชิญครับ อ๋อจะอยู่
ขอเสียงปรบมือค่ะ
นี่นะครับขอเสียงปรบมือนะครับตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ
ให้กับ คอปเตอร์น้อยๆของเราเซอร์ไพรส์เราอยู่ด้านข้างเวทีนี่เองนะคะ
ครับผม
ไปแล้วนะคะสำหรับทศวิทย์คำสว่างหรือว่าน้องคอปเตอร์นั่นเองนะคะ
ครับและโอกาสนี้นะครับท่านประธานในพิธีก็